แล้วก็มีน้มะนาวเขกอบอันนี้คือไม้สกปรอุมาด้วยนะคะอันนี้เป็นเของผ้านิดนึงเพรว่ามีน้ข็ที่มนจลาเลยคอนทนนี้ก็คือเป็นขุมเปดังเป็นผ้านักกวผ้าทุกอย่าง